สมาชิกถามมาห่อผลมะม่วงแล้วให้แคลเซียมโบรอนให้กับมะม่วงได้อย่างไรวันนี้ผมจะพาไปทำครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาแชร์ในส่วนของการให้ธาตุรองธาตุเสริมนะครับมะม่วงหลังจากที่เราห่อผลไปแล้วซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเหมือนที่ผมคอยพูดมาตลอดนะครับว่า เจ้าสองธาตุตัวที่ผมพูดถึงบ่อยๆตัวนี้คือ มีความสำคัญมากสำหรับไม้ผลตอนที่เขาติดผลนะครับติดดอกติดผลดีกว่าเพราะว่าตอนที่เขาติดดอกติดผลเนี่ยเขาจะมีความจำเป็นมากที่จะต้องใช้ธาตุรองธาตุเสริมตัวนี้นะครับก็คือแคลเซียมกับโบรอนนะครับแคลเซียมเป็นธาตุรองนะครับแล้วก็โบรอนจะเป็นธาตุเสริมนะครับซึ่งตัวนี้มันจะสามารถ นำมาใช้ได้นะครับ ในช่วงที่ผลไม้เราเนี่ยมีลูกไม่ว่าผลไม้อะไรก็ตามสามารถให้ได้เหมือนที่ผมอธิบายเลยนะครับว่าถ้าเรานำไปฉีดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น มะม่วงฝรั่ง หรือไม้ผลอื่นๆที่เราปลูกนะครับชมพู่แบบนี้นะครับสามารถให้ได้เลยช่วงดอกที่กำลังตูมนะครับแต่ดอกบานเราก็หยุดทุกอย่างยังไม่ต้องไปพ่นนะครับพอติดผลเราก็กลับมาพ่นอีกแต่วันในวันนี้จะพูดถึงเรื่องของมะม่วงนะครับเพราะว่ามะม่วงเนี่ยเราจะห่อผลเพื่อป้องกันแมลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองความคล้ายกันนะครับก็เหมือนกับฝรั่งเหมือนกันนะครับก็แนวทางนี้จะ ชี้นำไปทางการทำกับมะม่วงก่อนนะครับโดยมะม่วงเมื่อผลของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ พร้อมที่ห่อผลนะครับ เราก็จะต้องมีการมา ห่อถุงไม่ว่าจะเป็นถุงกัน ยู วี ถุงคาร์บอน ถุงใสธรรมดาเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงวันทองเนี่ยเข้ามาต่อยผลมะม่วงดังนั้นก็มีสมาชิกนะครับที่มีความสงสัยอยู่ว่า เราห่อไปแล้วเราจะพ่นแคลเซียมโบรอนให้โดนลูกได้อย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้ลูกมันแตกต้องบอกงี้นะครับจริงๆตอนที่ก่อนที่เราห่อนะครับเราก็นำแคลเซียมโบรอนน่ะ มาฉีดพ่นที่ลูกมะม่วงเราไปก่อนนะครับหนึ่งครั้งฉีดพ่นทั้งต้นทั้งลูกให้ชุ่มไปเลยนะครับหลังจากนี้พอเราพ่นไปแล้วนะครับพอมันแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาถุงคาร์บอนถุงกัน ยู วี หรือถุงใสเนี่ยมาห่อหุ้มผลมะม่วงของเรา โดยการที่ เราจะพ่นแคลเซียมโบรอนนั้นสามารถที่จะให้สารกันเชื้อรานะครับก็คือเป็นสารแมนโคเซปสามารถให้มาในถังเดียวกันได้เพราะว่าตัวนี้เองจะป้องกันแอนแทรคโนส ที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เราห่อผลนะครับแล้วก็จะเจอในระยะผลสุกนะครับ เราควรจะให้สองตัวนี้มาในถังเดียวกันสามารถให้พร้อมกันได้นะครับก็คือแคลเซียมโบรอนเป็นธาตุรองธาตุเสริมนะครับแล้วก็สารป้องกันเชื้อราก็คือแมนโคเซป ใส่มาในถังเดียวกันเลยแล้วก็มาฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับ ก่อนห่อผลหนึ่งครั้ง คราวนี้พอเราห่อผลไปแล้วเราก็นับระยะเวลานะครับประมาณสิบห้าวันหลังจากที่เราพ่นครั้งแรกไปนะครับเราก็สามารถที่จะให้พ่น กลับมาพ่นครั้งที่สองได้ ตอน วันที่สิบหกก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะพ่นสองครั้งก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาก็สามารถที่จะพ่น หนึ่งครั้งต่อเดือนก็ได้เพราะว่าธาตุรองธาตุเสริมตัวที่ผมพูดถึงจะมีความจำเป็นมากในการที่ต้นไม้จะนำไปใช้ดังนั้นเมื่อห่อถุงไปแล้วไม่ต้องกังวลนะครับเราสามารถฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนให้ ทางต้นนะครับหรือใครจะปล่อยดูดมากับระบบน้ำก็ได้โดยการพ่นทางต้นนะครับ ให้ใช้เวลาในช่วงเช้านะครับก็คือ เจ็ดโมงเช้าหรือถ้าใครที่เรียกว่ามีเวลานะครับอยู่สวนตลอดก็ พอเริ่มสว่างนะครับเราก็สามารถที่จะมาให้ธาตุอาหารก็คือธาตุรองธาตุเสริมตัวที่ผมพูดถึงก็คือแคลเซียมโบรอนเนี่ย ฉีดพ่นช่วงเช้าก่อนที่แดดจะมานะครับเพราะว่า หลังจากเก้าโมงไปแล้วนะครับปากใบพืชหรือว่าปากใบไม้ผลของเราเนี่ยมันจะเปิดแล้วมันก็จะดูด ธาตุอาหารที่เราให้ไปเนี่ยกลับเข้าไปสู่ในลำต้นนะครับแล้วก็นำเอาไปส่งเอาไปใช้ที่ผลต่อไปซึ่งตรงนี้เองเป็นธาตุอาหารของพืชนะครับอย่าไปเข้าใจผิดว่าเอาสารเคมีมาฉีด ให้กับไม้ผลอีกนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็น สองตัวในสิบหกธาตุของ ต้นไม้ที่มีความต้องการจำเป็นจะต้องใช้นะครับดังนั้น ช่วงนี้เองเขาจะมีความจำเป็นที่เรียกว่าใช้สูงมากเราก็ควรจะต้องให้เขา โดยระยะเวลาที่จะให้ถ้ามีเวลาก็ทุกสิบห้าวันแต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาให้สักหนึ่งครั้งต่อเดือนก็ได้นะครับเพราะว่าจะช่วยบำรุงในเรื่องของอผลมะม่วงนะครับให้ขยายผล แล้วก็ทำในเรื่องของสีสันด้วยตอนที่มะม่วงแก่เนี่ยก็จะทำให้มะม่วงเราเนี่ยมีสีสันโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นมะม่วง ต่างประเทศนะครับมันจะทำให้สีสันแดงมากนะครับ ในเรื่องของมะม่วงนะครับผมว่าอันนี้เสริมนิดนึงถ้าเราห่อผลนะครับเมื่อผลสุกจะเป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดเราปล่อยเอาไว้ให้เจอแดดนะครับผลจะเป็นสีม่วงแต่ต้องบอกว่าแมลงวันทองมันเยอะเราจำเป็นจะต้องห่อผลนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงวันทองมันมาต่อยดังนั้นไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเมื่อเราห่อผลไปแล้วเราจะไม่สามารถให้แคลเซียมโบรอนได้ก็ผมได้ทำวิดีโอและก็อธิบายมาครอบคลุมแล้วนะครับว่าในการฉีดพ่นนั้นจะใส่อะไรไปบ้างเพื่อที่จะป้องกัน การขาดธาตุอาหารของต้นไม้ของเรานะครับวันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้สำหรับการหยิบคำถามเอามาทำวิดีโอนะครับใครมีคำถามก็สามารถที่จะส่งแชทตั้งคำถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบเอามาทำเป็นวิดีโอเพื่อตอบคำถามให้กับสมาชิกได้กลับเอาไปทำกันเพราะว่าปีนี้มีหลายท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีมะม่วงเอาไว้รับประทานกันแล้วเพราะว่าปีที่แล้วที่ผ่านมาก็เจอเพี้ย จักจั่นลงปีนี้ลงหนักมากแต่ถ้าเกิดใครที่ดูแล้วแก้ไขได้ทันก็เขาก็จะมีมะม่วงเอาไว้กินแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อเขาเพราะว่าเราทำของเราให้ดกแล้วเราก็จะมีมะม่วงของเราเอาไว้รับประทานเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ